มันเป็นพื้นที่ที่ไกล ถ้าครูมีความหวาดระแวงก็จะไม่ได้ผลทำให้การศึกษาอาจจะด้อยไป
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เหตุการณ์ความไม่สงบบนเขตพื้นที่สีแดงปลายด้ามขวาน ก็ยังคงสร้างความหวาดระแวงให้กับครูใต้ ที่ต้องสอนหนังสือท่ามกลางความเสี่ยง
ครูไม่ได้ ไม่ได้เป็นวิชาชีพที่ไปทำร้ายใครมีแต่ ให้ความรู้กับเด็กหรือว่าให้เม็ดความเมตตากับเด็กไม่เคยถืออาวุธ อาวุธที่ครูถือเนี่ยมีอย่างเดียวคือคือชอล์ก คือชอล์กเท่านั้น
สองมือที่มีเพียงชอล์กก็เพื่อให้ความรู้และอบรมสั่งสอน ชีวิตครูใต้ต้องถูกสังเวยไปกับเหตุการณ์ความไม่สงบคนแล้วคนเล่า สามารถยืนยันได้ว่า ครูใต้ก็ยังตกเป็นเป้าหมายที่สำคัญ
ถ้าหากไม่มีครูมาคอยอบรม ความฝันของเราที่เคยตั้งไว้ก็คงจะไม่เป็นจริงอะค่ะ เพราะว่าเราก็คงจะไม่ค่อยมีความรู้อะไร ก็เหมือนกับเราขาดคำปรึกษาไปอย่างหนึ่งอะค่ะ
ถึงแม้ครูใต้จะต้องตกอยู่ในสภาวะความหวาดกลัวเช่นนี้ ความเสียสละที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ ก็เพื่อให้ความรู้และปลูกฝังแต่สิ่งดีงามให้กับลูกศิษย์อย่างเต็มที่
แต่ว่าโดยโดยหน้าที่ก็ต้องมาปฏิบัติงานเพื่อการศึกษาเพื่ออติปัญญาให้กับนักเรียนยังรู้สึกภูมิใจในเกียรติของความเป็นครูอยู่ครับ
แต่ด้วยความเสียสละ อุดมการณ์และจิตวิญญาณของความเป็นครู ได้หล่อหลอมให้ครูในสามจังหวัดชายแดนใต้ ยังคงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อทำหน้าที่ของตนเองต่อไป
ก็ อยากให้กำลังใจคุณครูทุกคนนะคะที่ อยู่ในสถานการณ์ของความไม่สงบ ให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ